ณะค่ะ เพราะว่ามีคณะหลายคณะที่น้องๆตั้งตารอคอยเป็นอย่างมากเลย อีกหนึ่งคณะในฝันที่น้องๆผู้ชายหลายคนชอบ แต่ผู้หญิงก็เรียนได้สมัครเยอะเช่นเดียวกันค่ะ เชิญน้องๆทุกท่านนะคะ ไปชมคณะนี้เลยค่ะ นั่นคือคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ในนามของผมนะครับก็คืออาจารย์ดรสุรชัยวงศ์ชาลีนะครับ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาแนะนำหลักสูตรนะครับ ทางและก็แนะนำเอ่อสู่น้องๆทางเอ่อโรงเรียนมัธยม ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมและอาชีวศึกษา แล้วก็เอ่อ ผู้ปกครองนะครับที่สนใจทางอ่าหลักสูตรของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ หรืออาจจะเรียกอย่างง่าย ๆ ก็ได้นะครับ คือเรียกผมง่ายๆก็ได้ว่าอาจารย์พี่โคกนะครับ ทีนี้ในส่วนของหลักสูตรนะครับจะให้พี่เหมียวนะครับ เป็นคนแนะนำว่าหลักสูตรเรามีอะไรบ้างนะครับ มันน่าสนใจอย่างไรเอาเชิญครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เหมียววิชาการนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เข้าสู่บูธของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ในหลักสูตรของเรานะคะ คณะเราในปีการศึกษา สองห้าหกห้า นี้ เราเปิดด้วยกันทั้งสิ้น เก้า สาขาวิชาด้วยกันนะคะ สาขาวิชาแรกก็คือ วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมการผลิต วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมชีวภาพ วิศวกรรมเมคาทรอนิกส์ วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมปฏิบัติต่อเนื่อง และหลักสูตรน้องใหม่ของเราก็คือ วิศวกรรมรถไฟความเร็วสูง ซึ่งทั้ง เก้า สาขาวิชานี้นะคะ เราจะรับน้องๆม หก ที่เรียนแผนการเรียนวิทย์คณิต แล้วก็น้องๆที่จบปวสที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนค่ะ ในส่วนของหลักสูตรน้องใหม่ วิศวกรรมรถไฟความเร็วสูงนั้น เรียนเกี่ยวกับอะไร วันนี้อาจารย์พี่จิมนะคะ จะได้มาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกัน ขอเชิญพบกับอาจารย์พี่จิมค่ะ
ครับสวัสดีน้องๆทางบ้านทุกท่านนะครับครับผมสำหรับสาขาวิศวกรรมรถไฟความเร็วสูงนะครับพื้นฐานเลยก็คือวิทย์คณิตนะฮะส่วนองค์ความรู้ที่แตกต่างจากวิศวกรรมสาขาอื่นนะครับที่เราเพิ่มขึ้นมานะฮะก็จะเกี่ยวข้องกับพื้นฐานทางด้านระบบรางนะครับระบบล้อเลื่อนนะฮะระบบการจ่ายไฟรวมไปถึงระบบอาณัติสัญญาณนะครับของรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะทางคณะเราเนี่ยยังอยู่ระหว่างการทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความทันสมัยและมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้านะครับสำหรับรถไฟความเร็วสูงนะครับ ทีนี้นะฮะ เมื่อน้องๆสามารถ จบจากสาขาวิศวกรรมรถไฟความเร็วสูงแล้วเนี่ยก็ยังสามารถ เข้าไปทำงานในอุตสาหกรรมหรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับรถไฟไม่ว่าจะเป็นรางเบาหรือว่ารถไฟความเร็วสูงได้นะครับ นอกจากนี้นะครับหลักสูตรเราเนี่ยยังออกแบบให้ น้องๆนะครับสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลได้อีกด้วยครับซึ่งถ้าหากน้องๆนะฮะ สนใจอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนสายงานเป็นวิศวกรรมเครื่องกลก็สามารถทำได้เหมือนกันครับผมครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์พี่จิมนะคะ และในวันนี้นะคะพวกพี่ๆก็ได้นำตัวแทนพี่ๆนิสิตแต่ละสาขาวิชาพร้อมกับอุปกรณ์การเรียนการสอน มาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักและเห็นและเข้าใจในหลักสูตรของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ โดยจะมีตัวแทนพี่ๆนะคะ ใส่เสื้อสีแดง อันนี้เราเรียกว่าเสื้อปฏิบัติการ ซึ่งถ้าใครที่จะเข้ามาเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ จะมีเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่น้องๆจะได้ใส่ในวิชาแลบนะคะ เดี๋ยวอาจารย์พี่โค้กจะแนะนำหลักสูตรแรกให้น้องๆได้รู้จักกันค่ะ
โอเคครับ ถ้างั้นก็ตามมานะครับ จังหวะที่ไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ถ้ามีคำถามหรือ question ต่างๆนะครับ สามารถที่จะแอดมินเข้ามานะครับ เราจะมีแอดมินของคณะวิศวกรรมศาสตร์คอยตอบนะครับคำถามต่างๆ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่กองบริการสารนะครับแคปชั่นไว้ เรามีของรางวัลประมาณ ยี่สิบ รางวัลนะครับ แค่ถามเรื่องหลักสูตรหรือในการศึกษาเนี่ย เราสามารถที่ก็น้องๆก็จะได้รับของรางวัลนั้นไปนะครับ โอเคครับเราก็มาดูสาขาแรกเลยนะครับ ที่เราจะแนะนำก็คือสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเคครับ สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเรียนอะไรและนำมาใช้อะไรแล้วก็หลักการทำงานและหลักจากจบการศึกษาเนี่ยทำเอ่อเอาใช้ประกอบวิชาชีพอะไรบ้างครับ ให้น้องแนะนำนะครับผมโอเคครับ
สวัสดีค่ะ พี่หญิงนะคะ สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมของเราก็เรียนเกี่ยวกับการป้องกันและการควบคุมมลพิษนะคะ การวางแผนและการออกแบบระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ เช่น ระบบระบายน้ำ การบำบัดน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม การควบคุมมลพิษทางน้ำนะคะ การกำจัดขยะ แล้วก็รวมถึงการจัดการและวางแผนทรัพยากรธรรมชาติอีกมากมายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยยังสามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบอีกด้วยค่ะ ทั้งในภาครัฐและเอกชนเลย เช่น กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ กรมการควบคุมมลพิษนะคะ การประปานครหลวง แล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลองค์กรอุตสาหกรรมและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ และที่น้องๆทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องจาเทสเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญของสาขาวิชาเรา ทำหน้าที่บำบัด น้ำเสียนะคะ เพื่อให้เราได้น้ำที่ใสและสะอาดเอาไปใช้งานต่อไปอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ เห็นไหมล่ะครับ ไม่แค่เครื่องมือที่เรามีตอนนี้นะครับ เรามียังมีเครื่องมือชั้นสูงอีกมากมายที่คณะนะครับ โอเคครับ สาขาต่อไปที่เราจะแนะนำก็เป็นสาขาทางด้านวิศวกรรมโยธาครับผมอ่ะเชิญครับ อ่าพี่ไม่อยู่ข้างหลังโอเค
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อป่อมแปมนะคะ วิศวกรรมโยธาค่ะ ค่ะสำสำหรับวิศวกรรมโยธาของเรานะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ออกแบบโครงสร้างค่ะ อย่างเช่น ตึกค่ะ อาคาร สะพาน เขื่อน ถนน เป็นต้นนะคะ ค่ะ แล้วก็สาขาวิศวกรรมของเรานะคะ น้องๆหลายคนค่ะอาจจะสงสัยนะคะว่าเรียนวิศวกรรมโยธาไปแล้ว จบไปแล้วจะมีงานทำไหม ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ จะบอกว่าสาขาวิศวกรรมโยธานะคะ เป็นสาขาที่สายงานกว้างมากค่ะ ไม่ว่าจะทำงานกับภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ หรือว่าจะรับเหมาเอง รับเขียนแบบนะคะ ได้หมดเลยค่ะ อย่างพี่นะคะมีคนถามเข้ามาเยอะมากค่ะว่าเป็นผู้หญิงนะคะทำไมถึงเรียนวิศวกรรมโยธานะคะ เพราะพี่มั่นใจค่ะว่าไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เมื่อเข้ามาเรียนในวิศวกรรมมมสของเรานะคะ จบไปมีงานทำและมีค่าตอบแทนสูงแน่นอนค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีการทดสอบหาค่ากำลังแรงอัดประลัยของคอนกรีตนะคะ พี่เหมียวคะเราจะสังเกตนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นตึกหรืออาคารของเรานะคะ จะมีวัสดุหลักในการก่อสร้างนะคะ นั่นก็คือคอนกรีตค่ะ เราจำเป็นมากๆค่ะที่จะต้องทราบค่ากำลังประลัยของคอนกรีตนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้พี่จึงจะมาสาธิตวิธีการทดสอบหาค่ากำลังประลัยของคอนกรีตนะคะ โดยวิธีที่ไม่ทำลายตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือเรียกว่าเครื่อง Schmidt Hammer ค่ะ หรือวิธีการทดสอบโดยค้อนกระแทกนั่นเองนะคะ โดยเราจะนำค้อนนะคะ กระแทกบนพื้นคอนกรีต หรือเสาคอนกรีต คานคอนกรีตได้หมดเลยค่ะ โดยที่ก้อนตัวอย่างนั้นไม่เสียหายนะคะ แล้วเราจะได้ค่ากำลังประลัยคอนกรีตออกมาค่ะ และมีมาตรฐานรองรับจากสหรัฐอเมริกานะคะ เอ เอส ที เอ็ม สามแปดศูนย์ห้า นะคะ รองรับ ดังนั้นนะคะ ค่าที่ได้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ใช้ได้จริงแน่นอนค่ะ ค่ะ ขออนุญาตทดสอบให้น้องๆดูนะคะ
โอเคครับ น้องๆที่สนใจนะครับ สามารถดูการทดสอบคอนกรีตเบื้องต้นได้นะครับนะครับ โอเค เชิญครับ เห็นไหมครับ ค่าที่ได้นะครับ ก็จะแบ่งผลก็คือเราจะ test สิบสอง ครั้งนะครับ เราจะได้ค่า เอส ดี ออกมาแล้วครับ แล้วก็จะต้องไปเทียบกับค่ามาตรฐานที่เราได้นะครับ จะรู้ว่าคอนกรีตที่เราได้เนี่ยได้ค่ามาตรฐานจริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม ถ้าสนใจก็วิศวกรรมโยธานะครับผม
ค่ะน้องๆทุกคนเห็นไหมคะว่าวิศวกรรมศาสตร์นั้นไม่ใช่เฉพาะผู้ชายเรียนได้นะคะผู้หญิงสวยๆอย่างเราก็เรียนได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม
สาขาต่อไปค่ะอาจารย์พี่โคก
ครับ สาขาต่อไปนะครับ ตามอาจารย์พี่โคกมาเลย เป็นสาขาวิศวกรรมการผลิตครับผม โอเคครับ เชิญแนะนำเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพี่ต่ำนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสาขาวิศวกรรมการผลิตนะครับโดยที่วิศวกรรมการผลิตของเรานะครับจะศึกษาเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีและก็การจัดการการผลิตนะครับโดยเมื่อเราเรียนจบมาแล้วนะครับเราสามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับโดยสายงานที่เกี่ยวข้องก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับการจัดการกระบวนการการผลิตนะครับการออกแบบการเขียนแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับการใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับการวิเคราะห์แล้วก็การทดสอบวัสดุทางเครื่องจักรนะครับผมครับโดยโปรแกรมที่พี่นำมาเสนอวันนี้คือโปรแกรม
อืมครับ
SolidWorks นะครับเป็นโปรแกรมออกแบบแล้วก็เขียนแบบโดยใช้ระบบสามมิตินะครับ
อืม
ก็เหมาะสมสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบในงานออกแบบแล้วก็เขียนแบบก็แนะนำมาที่วิศวกรรมการผลิตครับผม
โอเคไหมครับ เห็นไหมครับ น่าสนใจมากนะครับ อันนี้เป็น ทรี ดี Graphic ทู ดี ทรี ดี นะครับสามารถออกแบบโครงสร้างของวัตถุหรืออุปกรณ์ต่างๆได้ต้องวิศวกรรมการผลิตมมสนะครับโอเคครับสาขาต่อไปเราจะแนะนำเป็นวิศวกรรมชีวภาพนะครับ
และอาหาร
และอาหารนะครับอ้าวเชิญน้องแนะนำเลยครับ
ค่ะ
ครับพี่ดนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสาขาชีวภาพและอาหารนะครับ อ่าสาขาวิศวกรรมชีวภาพและอาหารนะครับ ผสมผสานความรู้จากวิศวกรรม และก็วิทวิทยาศาสตร์การอาหารนะครับ เราจะ นำความรู้ไปใช้ในการควบคุมการ ออกแบบเครื่องมือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารนะครับสำหรับคนที่จบไปนะครับ สามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ สำหรับเครื่องมือที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ
ครับผม
เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า food bot นะครับ เราจะ
อืม
นำช็อกโกแลตมาแปรรูปเป็นรูปต่างๆ แบบด้านหน้าเลยครับ
เห็นไหมครับมีรูปอะไรบ้างเอ่ยที่ที่จะมาโชว์เนี่ยฮะสามารถออกแบบเป็น ทรี ดี เนี่ยครับ
อ่าเป็นทั้ง The Hulk นะครับ ทั้งเกียร์ ทั้งกระต่าย นะครับ
The Hulk นะครับน้องๆคงรู้นะครับเป็นเป็นการ์ตูนสมัยใหม่เนาะเออนะครับ
ค่ะสามารถออกแบบได้หน้าตาหลากหลายมากมาย
The Hulk นะ เออ มีคำว่า Love ด้วยเนาะ
ค่ะ
อ้าวแล้วก็มี Gear Engineer นะครับ
สำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับวิศวะแล้วก็อาหารนะครับ สามารถมาสาขานี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับนี่นะครับถ้าสนใจวิศวกรรมการผลิต เอาวิศวกรรม
ชีวภาพและอาหารค่ะ
ชีวภาพและอาหารนะครับนี่นะครับเรามีเครื่องมือไม่ใช่เฉพาะเครื่องมือที่ดูอยู่ข้างหน้านะครับเรามีเครื่องมือชั้นสูงอีกมากมายที่คณะนะครับผมโอเคครับสาขาต่อไปเรา
ค่ะ
move มาที่ตรงนี้เลยครับวิศวกรรมแมคคาทรอนิกนะครับโอเคครับเชิญครับผม
ค่ะวิศวกรรมเมคคาทรอนิกนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่อท็อปนะครับ ครับวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ของเรานะครับเป็นสาขาที่ผสมผสานนะครับทั้งวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับแล้วก็วิศวกรรมควบคุมรวมไปถึงวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ ก็จะเป็นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาประยุกต์ใช้ในการควบคุมเครื่องจักรกลไฟฟ้านะครับด้วยระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ครับสาขาของเรานะครับก็สามารถทำงานได้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเป็น ที่ต้องการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มีเครื่องเอ่อผลิตอัตโนมัตินะครับ แบบจำลองนะครับ
ดูน้องๆนะครับเดี๋ยวให้พี่สาธิตดูเครื่องผลิตอัตโนมัตินี่ก็คือฝีมือของน้องวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ได้ทดลองและออกแบบมาดูนะครับเบื้องต้นนะครับ
ค่ะนี่ก็จะสาธิตให้ดูนะคะ
ทุกอย่างเป็น automatics ทั้งนั้นเลยครับ automatics นะครับผม
ค่ะ
เห็นไหมครับทุกอย่าง cost quality และ time ต้องประหยัดและได้กำไรและก็มีคุณภาพนะครับนี่คือวิศวกรรมแมคคาทรอนิกนะครับผม
เมคคาทรอนิก ค่ะ
โอเคครับเราไปต่อสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเชิญครับผม
ค่ะ
นะครับ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้สำหรับสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ พี่ชื่อพี่ลีโอนะครับ ซึ่งสาขาวิศวกรรมเครื่องกลของเรานั้นเรียนอะไรบ้าง เราจะเรียนเกี่ยวกับเครื่องกลทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเครื่องจักรกล การสร้างเครื่องจักรกล รวมไปถึงการควบคุมเครื่องจักรกลด้วยครับ หรือว่าจะเป็นการอนุรักษ์พลังงานด้วยครับ ซึ่ง งานสายงานของสาขาเครื่องกลของเรานี้ก็มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน ไม่ว่าจะเป็นในงานอุตสาหกรรม การอนุรักษ์พลังงาน หรือว่าจะเป็นการออกแบบเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อนำไปใช้ในงานของวิสาหกิจชุมชนด้วยครับ รวมไปถึงเป็น ผู้ให้คำปรึกษาในงานด้านวิศวกรรมเครื่องกลให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆด้วยครับ
โอเค
โอเคครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คณะเรามีทั้งสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรมากมายเลยนะครับ ที่จะแปรรูปไปสู่นิวัฒน์เชิงพาณิชย์นะครับ โอเคครับ ในส่วนต่อไปเป็นวิศวกรรมไฟฟ้าครับผม โอเคครับเชิญครับ
สาขาสุดท้ายในวันนี้นะคะ วิศวกรรมไฟฟ้าของเรา
สวัสดีครับ ตันนะครับ จากสาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ สาขาเราจะศึกษาเรื่องการวิเคราะห์วงจรและการ ออกแบบนะครับ ออกแบบออกแบบไฟฟ้ากำลังนะครับ ไฟฟ้าแรงสูง ออกแบบวง วงจร อิเล็กทรอนิกส์นะครับ สาขาเราสามารถทำงานได้ทั้ง รัฐและเอกชนนะครับ เช่น โรงงานอุตสาหกรรมกลั่นน้ำมันครับ โรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ โรงงานไฟฟ้า หรือสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมที่สาขา สาขาวิศวะไฟฟ้านะครับ ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ จากความรู้โดยใช้ความรู้ทางด้านระบบไฟฟ้ากำลังนะครับ
อืม ครับผม
คิดค้นรถไฟฟ้านี้ขึ้นมานะครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับ นี่คือส่วนของวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ เรามีอุปกรณ์มากมายเป็นตัว prototype นะครับเอ่ออย่างไรก็แล้วแต่ถ้าน้องๆนิสิตคนไหนนักสอนนักศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของมัธยม แล้วก็ในส่วนของอาชีวะนะครับ สนใจมากไปกว่านั้นนะครับ เรายังมี ถ้าน้องๆคนไหน plan ที่จะเรียนต่อปริญญาโทเอกนะครับ ไม่ว่าตรีโทเอกควบไปเลยเรามีทั้งหมด หก หลักสูตรด้วยกันนะครับ ทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลไฟฟ้าและ โยธานะครับ โอเคครับ เชิญพี่เหมียวครับ
ค่ะในส่วนที่เรานำมาในวันนี้นะคะเป็นแค่ส่วนน้อยนิดเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจที่อยากจะเข้ามาเรียน คณะเรามีอุปกรณ์การเรียนการสอนมากมายมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่รองรับน้องๆได้อย่างทันสมัยนะคะอาจารย์โคกน้องๆท่านใดที่สนใจที่อยากจะเข้ามาศึกษาต่อสามารถติดตามทางเพจ Facebook งานวิชาการคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ
ใช่ครับ
เพจเรียนต่อวิศวะมหาสารคาม University นะคะแล้วก็เว็บไซต์ของคณะนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็นจิเนียร์ ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะหรือสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเพจของกองบริการการศึกษานะคะเรียนต่อมมสมหาสารคาม
ครับผม
University ค่ะ
ครับ อีกนิดนึงครับ ในส่วนของทุกวันนี้นะครับ เรามีแฮชแท็กนะครับ วิศวะมมสนะครับ ที่ใช้เป็นสศลานะครับ อยู่ตอนนี้อยู่วิวอยู่ที่เราประมาณ สี่ ล้านวิวนะครับ ถ้าน้องๆสนใจกิจกรรมของคณะสามารถดูที่ TikTok ได้นะครับ แฮชแท็กนะครับ วิศวะสศลามมสครับ ทั้งนี้นั้นพวกเราสองคนก็ขอขอบพระคุณกองบริการศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามมาณโอกาสนี้ที่ให้สื่อประชาสัมพันธ์นะครับขอขอบพระคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่ก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าเรียนจบวิศวะที่ไหนเท่หมดแต่เรียนจบวิศวะมมสเท่กว่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
และคุณกำลังติดตามรายการ เอ็ม เอส ยู Open House นะคะ แจกกันเลยดีกว่าค่ะ แอดมินเตรียมเลยนะคะ คำถามอยากจะให้น้องๆได้ร่วมสนุกในคอมเมนต์ ในขณะที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้นะคะ ให้โชคสำหรับผู้ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ใน อ่า กำลังชมไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะคะ เพียงแค่น้องๆค่ะ คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าอยากเรียนคณะอะไร เพราะอะไรแค่นั้นเองคำตอบไหนโดนใจพี่แอดมินนะคะ พี่แอดมินก็จะประกาศผ่านทางหน้าไลฟ์ตอนนี้ คำถามคือชอบคณะอะไรเพราะอะไร พี่แอดมินโดนใจคำตอบไหน ก็จะแจกรัวๆเลยนะคะ ของรางวัลมีมากกว่า ห้าร้อย ชิ้นนะคะ รีบแชร์ แล้วก็รีบแชทมาในช่องทาง Facebook Live ตอนนี้เลยค่ะ สำหรับรายการเปิดโลกของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ เราเปิดรับสมัครทุกรอบในแต่ละปีการศึกษาโดยเฉพาะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เปิดรับสมัครแล้วนะ รอบที่หนึ่ง portfolio ผ่านพ้นไปแล้ว รอบที่สอง กำลังเปิดรับสมัครเลยค่ะ เปิดรับสมัครตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ไปต่อ